สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้มาพบกับคุณครูพี่ถั่วเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งคาบนี้เราก็จะขึ้นเนื้อหาใหม่กันนะคะ ในหน่วยที่ สาม ในเรื่องวัสดุน่ารู้ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของวัสดุกันก่อนนะคะ ก็คือของเล่นของใช้รอบตัวเราทำมาจากวัสดุต่างๆหลายชนิด อย่างเช่น ผ้า กระดาษ ไม้ โลหะ พลาสติก เป็นต้น ซึ่งวัสดุเหล่านี้อาจมีลักษณะบางอย่างเหมือนกัน และอาจมีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกันนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของวัสดุที่ใช้ทำของเล่นของใช้กันนะคะ หนึ่ง เนื้ออ่อนนุ่ม ผิวเรียบไม่ยืดหยุ่น สอง เนื้อแข็งแรง ผิวเรียบไม่ยืดหยุ่น ไม่เป็นสนิม สาม เนื้อแข็งแรง ผิวเรียบ ยืดหยุ่นได้ดี สี่ เนื้อแข็งแรง ผิวเรียบ แตกได้ ห้า เนื้อแข็งแรง ทนทาน ผิวเรียบ หนัก หก เนื้อแข็งแรง น้ำหนักเบา นั่นก็คือสมบัติของวัสดุที่ใช้ทำของเล่นของใช้กันนะคะ วัสดุที่ใช้ทำของเล่นของใช้มีหลายชนิด อย่างเช่น ไม้ โลหะ พลาสติก ยาง เป็นต้น เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ อย่างเช่น หมวกทำมาจากวัสดุประเภทผ้า คลิปหนีบกระดาษทำมาจากวัสดุประเภทโลหะ ลูกโป่งทำมาจากวัสดุประเภทยาง นั่นก็คือวัสดุที่ใช้ทำของเล่นของใช้นะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวัตถุกันนะคะ วัตถุคืออะไร นักเรียนรู้ไหมเอ่ย วัตถุก็คือสิ่งที่ทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ อย่างเช่น หมวก แว่นตา ลูกโป่ง กล้องถ่ายรูป เป็นต้น การประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อย วัตถุรอบตัวเราบางอย่างอาจทำมาจากวัสดุชิ้นเดียว แต่บางอย่างอาจทำมาจากวัสดุหลายชนิดประกอบกัน หากนำวัตถุมาแยกชิ้นส่วนย่อยที่เป็นวัสดุชนิดต่างๆออกจากกัน จะสามารถนำวัสดุเหล่านั้นมาประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ นักเรียนเข้าใจไหมคะ ว่าหมายถึงอะไร เหมือนที่คุณครูบอกว่า วัสดุบางชนิดทำมาจากวัสดุแค่ชนิดเดียว เช่น ไม้จิ้มฟัน ไม้จิ้มฟันทำมาจากไม้ ถูกต้องไหมคะ อ่า ถูกต้องค่ะ แต่กรรไกรทำมาจากอะไรคะนักเรียน กรรไกรทำมาจากวัสดุกี่ชนิดคะ อ่า กรรไกรทำมาจากวัสดุสองชนิด นั่นก็คือ หนึ่ง โลหะ สอง พลาสติก นี่ก็คือการประกอบชิ้นส่วนใหม่จากชิ้นส่วนย่อยนะคะ ส่วนประกอบของวัตถุยกตัวอย่างร่มคันที่หนึ่ง ประกอบไปด้วยผ้าพลาสติก ร่มคันที่สอง ประกอบไปด้วยผ้าไม้ ร่มคันที่สาม ประกอบไปด้วยผ้าพลาสติก ร่มคันที่สี่ ประกอบไปด้วยผ้าไม้ นั่นก็คือตัวอย่างส่วนประกอบของวัตถุค่ะ การประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อย เราจะต้องรู้จักวัสดุกันก่อนนะคะ วัสดุอย่างเช่น ไม้ ยาง กระดาษ แก้ว โลหะ พลาสติกนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะว่านักเรียนสังเกตเห็นอะไรในภาพนี้บ้าง อ่า บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เป็นยังไงคะ บ้านหลังนี้ก็สร้างด้วยอิฐถูกต้องไหมคะ อ่า แล้ววันหนึ่งบ้านหลังนี้เกิดการชำรุดทรุดโทรม เจ้าของบ้านตั้งใจที่จะรื้อ เขาก็เลยนำอิฐมาทำอย่างอื่น ทำ ทำอะไรได้บ้างคะ อ่า อย่างเช่น สร้างกำแพงบ้าน ทำอะไรได้อีกคะ ทางเดิน หรืออาจจะทำเป็นบล็อกกระถางต้นไม้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ นักเรียนลองสังเกตในภาพนะคะ ว่าบ้านหลังนี้เขาทำมาจากอะไร อ่า เขาทำมาจากไม้ และวัสดุที่แยกออกมานั้นได้ก็คือ ไม้ ถ้าคุณครูต้องการนำมันมาเป็น ทำเป็นวัตถุชิ้นใหม่ ครูจะสร้างอะไรได้บ้างคะจากไม้ อ่า อย่างเช่น กลอง เตียงนอน กำแพงรั้วไม้ นี่ก็คือการสร้างวัตถุชิ้นใหม่จากวัตถุชิ้นเดิมนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ สร้อยข้อมือ นักเรียนลองสังเกตจากภาพก่อนนะคะ น่าจะทำมาจากอะไรบ้างคะ อ่า อันดับแรกก็ทำมาจากเชือกแล้วก็ลูกปัด แสดงว่าสร้อยข้อมือทำมาจากลูกปัดหลายๆลูก แล้วนำมาประกอบกันเลยกลายเป็นสร้อยข้อมือนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือกำแพงอิฐทำมาจากอิฐหลายๆก้อนประกอบเข้าด้วยกัน เมื่อเราแยกอิฐออกจากกัน จากกำแพงบ้าน เรายังสามารถนำมาประกอบเป็นพื้นทางเดินได้อีกนะคะ เมื่อเราแยกชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นออกจากวัตถุ เราจะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นมาประกอบเป็นชิ้นส่วนใหม่ได้ และสามารถนำวัตถุชิ้นส่วนใหม่ไปใช้ประโยชน์ได้อีก อย่างเช่น แยกชิ้นส่วนย่อยจากตู้ไม้เราก็จะได้แผ่นไม้ ตะปูและน็อต และนำมาประกอบชิ้นส่วนใหม่ก็คือจะได้เป็นชั้นวางของนั่นเองค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหา เดี๋ยวครูจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้รับชมกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
วัตถุประกอบด้วยชิ้นส่วนย่อยๆ วัตถุชิ้นหนึ่งประกอบไปด้วยชิ้นส่วนย่อยๆหลายชิ้นส่วน วัตถุนี้สามารถแยกชิ้นส่วนย่อยๆออกมาได้ และชิ้นส่วนย่อยๆนี้สามารถนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ วัตถุนี้สามารถแยกชิ้นส่วนย่อยๆออกมาได้ และชิ้นส่วนย่อยๆนี้สามารถนำมาประกอบเป็นวัตถุชิ้นใหม่ที่มีรูปร่างแตกต่างไปจากวัตถุเดิมได้หลายแบบ เด็กๆคิดว่าสามารถต่อตัวต่อรูปเรขาคณิตเป็นอะไรได้อีกบ้าง ลองต่อดูสิจ๊ะ แมว กระต่าย ม้า กุญแจล่ะ ประกอบยังไง สุดท้าย สุนัขประกอบยังไงนะ นอกจากตัวต่อรูปเลขาคณิตนี้แล้ว ยังมีของเล่นของใช้อื่นๆ ที่แยกออกแล้วประกอบเป็นวัตถุใหม่ ที่มีรูปร่างแตกต่างจากวัตถุเดิมได้อีก เช่น ชั้นไม้สำหรับวางหนังสือที่สามารถแยกชิ้นส่วน แล้วอาจนำชิ้นไม้แต่ละชิ้นมาประกอบเป็นโต๊ะไม้ได้หนึ่งตัว หรือประกอบเป็นเก้าอี้ได้สองตัว เด็กๆคงเห็นแล้วนะคะว่า วัตถุที่ประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนต่างๆ สามารถแยกชิ้นส่วนเหล่านั้นออกจากกัน แล้วนำชิ้นส่วนทั้งหมดมาประกอบกันเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ ซึ่งวัตถุชิ้นใหม่นี้อาจมีรูปร่าง ขนาด และการใช้งานที่เปลี่ยนไป
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโออ่าท้ายนี้ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำหน้าที่ ห้าสิบหก และ ห้าสิบแปด ให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำนะคะสำหรับคาบนี้ครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ